สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเติ้ลนะครับ มาจากกองการเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ กลุ่มทะเบียนประวัติ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการดำเนินการจัดทำทะเบียนประวัติของข้าราชการใหม่ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เอกสารที่ต้องส่งหลังจากรายงานตัว ซึ่งกลุ่มทะเบียนประวัติจะรับผิดชอบในซองที่ 2 เอกสารฉบับที่ 1 คือ แบบหนังสือเจตนาระบุตัวผู้รับเงินช่วยพิเศษกรณีข้าราชการถึงแก่ความตาย ซึ่งจะสามารถระบุให้ใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทายาทตามกฎหมาย หรือไม่ใช่ทายาทตามกฎหมาย และจะสามารถระบุให้ได้แค่1คนเท่านั้น หนังสือฉบับที่ 2 หนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอด ซึ่งหนังสือฉบับนี้จะไม่สามารถระบุให้ทายาทตามกฎหมายได้ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา คู่สมรส และบุตร ต่อมา หนังสือฉบับที่ 3 แบบคำขอเพิ่มปรับปรุงข้อมูลในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ ซึ่งหนังสือฉบับนี้ให้ทำการกรอกข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ข้อมูลบุคคลในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรส บิดา มารดา และก็บุตร ซึ่งบุคคลในครอบครัวนี้ให้ระบุด้วยว่ามีประกันสังคมหรือไม่ โดยให้เขียนท้ายนามสกุล ต่อมาหนังสือฉบับที่ 4 แบบแจ้งรายการเพื่อการหักลดหย่อนข้าราชการ ชื่อหน่วยงานที่จ่ายได้คือให้เราใส่หน่วยงานที่เราได้เลือกบรรจุ ผู้มีเงินได้ให้ระบุชื่อตัวเอง เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ให้ใส่รหัสบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อธนาคารและเลขที่ธนาคารสามารถเป็นธนาคารอะไรก็ได้ ซึ่งเงินเดือนก็จะเข้ามาที่บัญชีนี้ เลขที่สหกรณ์ สหกรณ์กรม สหกรณ์จังหวัด ให้ขีดแดด จากนั้นก็ทำการกรอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เบอร์โทรศัพท์ ตำแหน่ง แล้วก็สังกัด และก็ข้อที่ 1 ฐานะการสมรส ข้อที่ 2 บิดา มารดา คู่สมรส ส่วนบิดาคู่สมรสและมารดาคู่สมรสไม่ต้องกรอกนะครับ ข้อที่ 3 จำนวนบุตร ส่วนข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 7 ให้ท่านขีดแดดไว้เลยนะครับ ต่อมาข้อที่ 8 ให้วงกลมคำว่ากบข แล้วติ๊กคำว่าสมัคร ตั้งแต่วันที่ วันที่นี้ก็คือวันที่ที่ท่านบรรจุนะครับ ส่วนประเภทให้ติ๊กคำว่าสะสม แล้วตรงคำว่าอัตราการสะสมร้อยละ ให้ท่านขีดแดดไว้เลยนะครับ ข้อ 9 ก็ขีดแดดไว้ จากนั้นก็ลงชื่อผู้มีเงินได้ ต่อมาหนังสือฉบับที่ 5 แบบเตรียมเอกสารประวัติของผู้ที่สอบแข่งขันได้แบบที่ 1 ซึ่งก็จะเป็นพวกสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบสูติบัตร สำเนาใบเปลี่ยนแปลงชื่อสกุล เป็นต้นนะครับ แล้วก็เอกสารของบุคคลในครอบครัว ต่อมากรณีที่เคยรับราชการมาแล้ว แล้วลาออกบรรจุใหม่ ก็จะต้องเขียนแบบกบข ข้อมูลการกลับเข้ารับราชการใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหนังสือแบบฉบับที่ 6 ทั้งนี้การกรอกเอกสารทั้ง 6 แบบฟอร์ม ก็จะมีคู่มือการกรอกส่งให้ทุกคนใน Google Drive แล้วนะครับ และเอกสารทั้งหมดต้องเป็นฉบับจริงเท่านั้น และส่ง EMS และต้องส่งด้วยไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะครับ เพราะกันเอกสารสูญหาย และจ่าหน้าซองถึงกลุ่มทะเบียนประวัติและบำเหน็จความชอบ กองการเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ 69/1 ถนนพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร 10400 แล้ววงเล็บด้วยว่าเอกสารการทำประวัติของข้าราชการใหม่ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ เป็นขั้นตอนการกรอกทะเบียนประวัติอิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบ SEIS ซึ่งทุกท่านจะต้องกรอกรายละเอียดตามคู่มือ SEIS ที่ส่งไปให้ใน Google Drive นะครับ หากไม่ดำเนินการกรอกในระบบ SEIS จะมีผลต่อการบรรจุของท่าน และขอให้ข้าราชการบรรจุใหม่ทุกคนต้องสแกน QR Code เข้ากลุ่มไลน์ระบบ SEIS ด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้สอบถามปัญหาระบบ SEIS ซึ่งระบบ SEIS เราก็จะเข้าไปกรอกในส่วนของข้อมูลครอบครัว ซึ่งก็จะต้องกรอกข้อมูลบิดา มารดา คู่สมรส แล้วก็บุตร ต่อมาก็จะเป็นการบันทึกประวัติการศึกษานะครับ ซึ่งเราจะกรอกตั้งแต่ระดับประถม จนถึงวุฒิที่ท่านมาบรรจุ ซึ่งวุฒิที่ท่านมาบรรจุก็ต้องแนบวุฒินั้นมาด้วยนะครับ ต่อมาเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบข้อมูล โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วัน หลังจากเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว จึงจะสามารถเข้าไปกดรับรองข้อมูลได้ เพื่อยืนยันข้อมูลที่ถูกต้อง ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ 3 นะครับ คือขั้นตอนการเตรียมเอกสารเพื่อทำการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลสำหรับการเบิกค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการที่บรรจุใหม่ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 1. แบบคำขอเพิ่มปรับปรุงข้อมูลในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ แบบ 7127 2. แบบเตรียมเอกสารประวัติของผู้ที่สอบแข่งขันได้แบบ 2 ซึ่งก็จะมีเอกสารอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 อย่าง และให้รับรองสำเนาถูกต้องตรงที่ว่างของเอกสารทุกฉบับ ด้วยปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน และห้ามขีดฆ่าเอกสาร ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ 4 นะครับ ขั้นตอนนี้ขอให้ข้าราชการบรรจุใหม่ทุกท่านสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแอปกบข MyGPF และทำการกรอกข้อมูลเพื่อล็อกอินเข้าไป ส่วน QR Code ก็จะอยู่ใน Google Drive ซึ่งทั้งนี้การดำเนินการจัดทำทะเบียนประวัติทั้ง 4 ขั้นตอน ก็จะมีคู่มือแนบให้ใน Google Drive นะครับ ตัวท่านเองครับ หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม LINE SEIS หรือติดต่อกลุ่มทะเบียนประวัติได้ที่ 02 653 4444 ต่อ 2143 ขอบคุณครับ